เลย
ไม่
ณวันนั้นก็ไม่เสียดายเลย
ไม่เสียดาย ผมรู้สึกโล่ง
ทั้งทั้งที่ Silly Fools คืออย่างน้อยมันก็มันคือชีวิตของคุณ สิบ ปีอะโดยประมาณเกือบเกือบสิบ ปีใช่ไหมโดยประมาณตอนนั้น
ผมเป็นคนไม่เคยมองข้างหลังนะครับพี่
โอเค
ผมไม่เคยเสียดายในชีวิตของผม สักเรื่องนี้จากใจเลย ไม่เสียดาย แล้วผมก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะมา เสมอ มันจบไปแล้วก็คือจบก็คือ
อืม
ภาษาของภาษาอาหรับเขาเรียกอัลฮัมดุลิลละห์คือการสรรเสริญของอัลลอฮ์ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของผม ซึ่งผมเอามาใช้ในอนาคตได้เสมอ ทุกอย่างนั้นผมเอามาใช้ณตอนนี้
อืม
เสมอ
อืม
ไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
และผมไม่เสียดายเพราะผม ผมไม่ได้ไปไปจากอดีตผมมาเพราะว่า เพราะทะเลาะหรือไม่ใช่มันมันมันเป็นมันเป็นเพราะว่าผม ผมเป็นอีกคนไปเรื่อยๆ
อืม
ชีวิตมันเปลี่ยนไป
อืม
และผมไม่เคยดึงตัวเองกลับมาอยู่ข้างหลังว่ากูต้องเป็นของกูอย่างนี้
อืม
และนั่นคือจุดสูงสุดของชีวิตผม
อืม
การที่ผมเป็น super rock star นั่นคือจุดมันไม่ใช่จุดสูงสุดของผมนะ
อืมอืม
มันเป็นจุดสูงสุดของผมในสายตาคนอื่น แต่ไม่ใช่ของผม
อืม
ผมสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าผมหาอะไรเข้าไปในหัวผมเรื่อยๆ
อืม
คนเรามันโตขึ้นและสูงขึ้นจากการมีความรู้มากขึ้นใช่ไหม
ครับ
ไอ้นั่นคือความรู้ส่วนหนึ่ง คนมองผมว่าสูงตอนนั้น แต่ผมก็นั่นก็เรื่องของคุณ
อืม
แต่ผมไม่ได้ชีวิตเราไม่ได้จบจากแค่สูงทางวัตถุหรือทางชื่อเสียงนะ
อืม
สำหรับผมจริงๆนะพี่มันมีมันมันมีอะไรใน
ครับ
ความสวยงามของชีวิตอีกเยอะที่เราจะไปเพราะฉะนั้นผมไม่เสียดายหรอก เพราะถ้าคนเสียดายบอกว่าคนเนี่ยคิดว่าตรงนั้นคือสูงสุดของชีวิตแล้วไงผมไม่คิดว่ามัน มันคือ peak ของผมอะ
อืม
มัน peak ของของผมสำหรับสายตาคนอื่นใช่ไหม
อืม
ใช่ผม enjoy กับตรงนั้นนะ
ครับ
แต่แต่ตอนนั้นผมไม่เคย enjoy เนี่ยอะไรตอนตอนนี้นะ ไม่มีวันลิ้มรสตรงนี้เลยซ้ำอะ
เรายังไม่รู้จักสิ่งที่เราเจอตอนนี้
เออไม่มีวันเลย
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมก็ enjoy มีลูก
ครับ
มี ท้าทายเรื่องธุรกิจ
อืม
ได้พูดกับคนทำให้คนเปลี่ยน
อืม
จากปากเงี้ย
อืม
ไม่เคยทำได้พี่
อืม
คนเลิกยา
อืม
กับปากเงี้ย
อืม
ทำได้ไหมกับเพลง
อืม
message มันไปโดยตรงตอนเนี้ย
อืม
ส่วนผมทำให้คนจากคนที่แบบเปลี่ยนได้ สิ่งที่ผมพยายามจะให้เขารู้ คนมันเปลี่ยน ซึ่งอันนี้เป็นผมผม มันเต็มกว่าเยอะและนี่คือเป้าหมายผมตั้งแต่แรก
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ผมไม่เสียดายหรอก